เอาละครับตอนนี้เรามีอีกหนึ่งคำถามนะครับ ส่งเข้ามาทาง Facebook ของเรา
โอ้ค่ะ
ถามคุณหมอแล้วกันนะครับ อยากให้คุณหมอแนะนำวิธีการเลือกใช้ผ้าอนามัยครับ แล้วก็แผ่นอนามัยนะครับ พร้อมกับวิธีการสังเกต สิ่งตกค้างที่จะเป็นสัญญาณเตือนว่าต้องไปพบแพทย์หรือเปล่า
โอ้ผ้าอนามัยนี่มีหลายแบบเอาแบบแบ่งเป็นแบบภายนอกกับภายในนะคะภายนอกก็คือสวมภายนอกภายในก็คือแบบสอดใส่เข้าไปข้างในภายในก็ต้องมีข้อระวังอยู่
อืม ครับ
2-3 ข้อข้อที่1ก็คือ
ค่ะ
จะต้องรู้ว่า สรีระเราเป็นยังไง
อืม
บางคนสอดผ้าอนามัยปุ๊บโหวิ่งมาหาหมอเลยค่ะ
ทำไมอะคะ
ตกใจไปเจอก้อนอะไรก็ไม่รู้คุณหมอหนูสงสัยเป็นมะเร็งแล้ว
อื
อืม
ข้างในจริงๆแล้วข้างในมีปากมดลูก
ม ค่ะ
อืม
เวลาเราสอดใส่ต้องสอดใส่ไปด้านหลังปากมดลูกขนาดก็ต้องไม่ใหญ่เกินไปนะประเด็นที่2ก็คือนอกจากรู้สรีระแล้วนะคะจะต้องไม่มี ทัศนคติที่ไม่ดีคือคนไทยเนี่ยผู้หญิงไทยนี่มีลักษณะพิเศษ
อืม
ก็คือไม่ชอบอะไรไปสอดใส่ใส่แล้วก็ทุกข์ใจโอ้ เยื่อพรหมจรรย์ฉันจะหายไปหมดแล้วจริงๆแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ขาดนะคะเ
ไม่ขาดใช่ไหมไม่ขาด
ค่ะ
พราะมันยืดได้นะคะ
อ๋อโอเค
ค่ะประเด็นที่3ต้องไม่เป็นคนขี้ลืมตัวเองใส่ไปเมื่อไหร่ที่นี่
โอ้แล้วก็ไปเน่าอยู่ข้างในอีก
ถูกต้องเน่าแล้วก็เกิดอาการที่อันตรายมากซึ่งมีคนเสียชีวิตนะคะ
อืม
เหรอครับ
อ๋อ
เรียกว่า septic shock syndrome ก็คือเชื้อโรคนะคะ
โอ้
Staphylococcus ซึ่งมันอยู่ผิวหนังเนี่ยเข้าไปเจริญเติบโตแล้วก็เข้าไปในเส้นเลือดก็คือพอใส่เข้าไปผ้าอนามัยเน่าเนื้อก็เปื่อยนะคะเชื้อโรคพวกนี้ก็เข้าไปในเส้นเลือดก็ทำให้เกิดอาการช็อกเสียชีวิตนะคะ
ครับ ครับ โอ้ ข้อดีทำไมเนี่ย
ข้อดีก็คือสามารถทำกิจกรรมได้โดยที่ไม่กังวลเช่นว่ายน้ำ
ค่ะ
อ๋อ
คือสามารถซ่อนเร้นได้แล้วก็ดูดซึมซับได้ดีไม่เปรอะเปื้อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้แบบภายนอกนะคะแบบภายนอกนี่จริงๆแล้วก็มีวิวัฒนาการของผ้าอนามัยค่อนข้างเยอะสมัยก่อนเนี่ยจะมี3แบบเท่านั้นเองก็คือแบบมินิใส่ในวันเบาๆนะ
เออ ครับ
ค่ะบาง
คะ แบบเม็กซี่เป็นขนาดธรรมดาใส่ในวันที่มาแล้วก็สุดท้ายแบบ
ๆหนาขึ้นมาหน่อย
overnight
ค่ะ
ครับ
ก็คือมีปีกนะคะมีหนาหนาหนากว่า
แล้วก็ยาวขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ใช่ปัจจุบันมีอีกแบบหนึ่งคือแบบแนบ
อืม
หรือเรียกว่าแผ่นอนามัยต้องเลือกใช้ตามความเหมาะสมมามากใช้มากแต่แผ่นแนบนี่จริงๆแล้วไม่ควรใช้ตลอดเวลา
ครับ
ตรงนี้เนี่ยแผ่นแนบนี่จะไปแนบชิด ฉะนั้นเรามีเชื้อโรคคนเรานี่มีเชื้อโรคตรงรูปัสสาวะรูอุจจาระก็ตกไปแผ่นแนบแล้วเข้าไปในช่องคลอด
อ๋อ ค่ะ
อืม
พอเอาแผ่นแนบออกมาที กลิ่นเหม็นมากค่ะทำให้ช่องคลอดอักเสบนะคะเนื่องจากเมืองไทยนี่เป็นเมืองร้อนชื้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
การที่เอาผ้าอนามัยปะนอกจากเพิ่มเชื้อโรคเข้าไปในช่องคลอดแล้วนะคะอีกอันนึงคือเชื้อราค่ะภายนอกก็จะมีข้อดีนะคะก็คือว่ามันไม่ได้ใส่เข้าไปข้างในไม่ควรจะสวมเกิน6ชั่วโมงการที่สำรวจผ้าอนามัยจะบอกสภาวะหรือโรคของคุณผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ อืม
มาดมดูค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีกลิ่นเหม็นเน่าเหม็นคาวเหม็นเปรี้ยว ไม่ใช่กลิ่นคาวด้วยธรรมดาอันนี้ตัวเราต้องมีอะไรข้างในแล้ว
อืม ครับ
ฉะนั้นสีก็คือสีคล้ำๆแล้วไม่มีอะไรเจือปนก็เช่นหนอง
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะสีแปลกๆออกมามีก้อนเนื้อหลุดออกมาใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณหมอชัญวลีศรีสุโขของเราที่มาให้ความกระจ่างใสนะครับแบบละเอียดยิบเลยเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพของสุภาพสตรีทั้งหลายแล้วก็วิธีการสังเกตการรวมไปถึงการเลือกผ้าอนามัยด้วย
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร